เดี๋ยวให้ดูอาการไปให้ร้าน จัด แบบหนักหน่วงก่อน <coughs> แล้วก็ ตอนแรกทะเบียนขาดนะฮะเดี๋ยวไปทำทะเบียนซะหน่อย แค่น่า ใส่สั้นไปถึงไหน ฮัลโหล อึ๊บ อ๋อ ฮัลโหล ฮ่าฮ่าฮ่า รถติด ฮัลโหล 7K เบรกเนิบเลย โว้ มีอะไรก็ให้อภัยกันครับผม พอคิดว่าจะมีเรื่องก็คิดถึงเยอะๆคิดถึงคนที่เขาอยู่ข้างๆเราข้างหลังเราอะไรเงี้ยโหแม่งโคตรเท่ ความคิดโกนี่ประเสริฐขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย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  โอ้เจอ คงใช้ได้สักพักเหมือนเดิมอะ <laughs> ตัวเดิมเลยอะ ใช่ไหมพี่ตัวเดิมอะเนาะ ไฟเลี้ยวดู นักเลงเจอนักเลง มันขี่อะไรของมันวะ นะดูแต่ละคนนะบางทีมันก็ไม่ได้เป็นต้นเหตุมาจาก รถมอเตอร์ไซค์นะฮะโอเคกลางๆแล้วกัน เอา พอกัน โอ้ อ๋อเป็นที่พักรถไปแล้วนะ ฮัลโหล โอ้แถวนี้มีนางงามด้วยเหรอเนี่ย ถามก่อน พี่ครับ อ๋อ สวัสดีครับ ย้ายที่แถวนี้พอแบบซ้อมขี่รถได้บ้างไหมอะ แต่พอขี่ได้ไหมได้บ้างหรือว่าไปขออนุญาตใครได้บ้างอะ ขี่แถวเนี้ย โอเคป้าขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยว ดูก่อนว่ายกได้ไหม ขึ้นเปล่า <laughs> ตรงไหนเดียว โอ้ โย่ไม่ไหว <laughs> ยางมันใหญ่เกินมาพี่คือนิดเดียวอะ <laughs> ไม่ไหว <laughs> ไม่ลอยไม่อะไรเลยนะ ไม่ไหว no พี่เอาไหมหน่อยไม่ไหวปะต้องเปลี่ยนล้ออ่ะกับข้างหลังอ่ะต้องเอา ชุดอาร์มเดิมใส่เดอพาด ขึ้นเว้ย <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ ต้องไปสเตอร์ อาร์ม ยาง โอ้โห หลายอย่างนะ ไม่ไหว ขี่มันได้อย่างเดียวตอนนี้ ใหญ่เกินนะพี่หนักอ่ะ มันมีสปริงคลัตช์นั้นมันช่วยอะไรพี่ อ๋อ เออ ปล่อยไปวะ <laughs> กลับบ้านนะพี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะเหมาะสำหรับ พวกโลกสวยเท่าไหร่นะโอเค แล้วผมก็ไม่ได้มีใครเกิดอยู่ในโลกที่จะเกิดแบบว่าโลกหยาบๆนะฮะ เอาเป็นว่า นะฮะโลกใบนี้มันกว้างนะ อย่าเอาความคิดของ คุณท่านที่คิดว่าโลกนี้มีแค่คุณคนเดียวเนี่ยมาตัดสินหลายๆอย่างนะฮะ มีคนหลายๆคนแล้วก็มีความชอบหลายๆอย่างที่ แบบว่า ชอบไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันและกันเนาะ วู้ <laughs> วู้ฮู้